ครับสวัสดีครับนักเรียนชั้น ประถมศึกษาปีที่สามนะครับ สำหรับรายวิชาการงานอาชีพ หลังจากที่เราหยุดเรียนปีใหม่กัน ก็จะเกิดช่วงสถานการณ์โควิดแพร่ระบาดอีกระลอกสองระลอกสามนะครับ ที่เราได้หยุดอีก สำหรับนักเรียนที่อยู่บ้าน ก็ขอให้ดูแลสุขภาพของตนเองให้ดี เราก็จะ ขึ้นสู่ในหัวข้อในเรื่องของการใช้ปุ๋ยวิชาการงานอาชีพนะครับ ก็จะอยู่ในหนังสือเรียนหน้า ห้าสิบห้าถึงห้า หน้า ห้าสิบหก หรือนักเรียนตั้งใจฟังตั้งใจฟังแล้วก็ทำแบบฝึกหัดไปพร้อม อันนี้ก็จะเป็นการ อธิบายตามใบงานที่นักเรียนได้รับเลยแล้วก็ฝึกทำไปเลยนะครับ สำหรับเรื่องการใช้ปุ๋ยนี้มาตรฐานตัวชี้วัดตรงกับงองู หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับป สามทับสอง ต้องการใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือให้ตรงกับลักษณะงาน เรามาดูความหมายของดินล้วนหรือดิน ล้วนปนทราย ประโยชน์ของดินล้วนก็ใช้สำหรับ ให้รากรากพืชยึดเกาะเพื่อให้เจริญเติบโตได้ดีนะครับ แกบ แล้วก็แกบเผาหรือถ่านแกบเนี่ยก็ใช้ผสมดินให้ดินร่วนซุย แล้วก็น้ำอากาศเนี่ยสามารถถ่ายเทได้สะดวกครับ ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก ก็ใช้เพิ่มธาตุอาหาร ในอาหารพืชในดินได้ดีสำหรับปูนขาว ปูนขาวนะครับ ปูนขาวนี้ใช้สำหรับปรับสภาพดินที่มันเป็นกรดนะครับ ให้เหมาะสมต่อการเพาะปลูก ปลูกผักสวนครัวในภาชนะของเรา บ้านเราก็จะมีบางที่ก็จะมี ยางรถหรือว่ามีพื้นที่เราก็จะปลูกแตกต่างกันไปนะครับ คำชี้แจงนี่เขา กำหนดให้นักเรียนเนี่ยอ่านข้อความที่กำหนด แล้วนำข้อความ นี้ไปตอบตอบให้ถูกนะครับ ลบก่อน ก็มีปุ๋ยที่ได้จากสิ่งมีชีวิตปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยพืชสด ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยที่ได้จากการสังเคราะห์ทางเคมี ปุ๋ยที่ไม่ต้องการให้ขึ้นในแปลงปลูกเพลี้ยชนิดต่างๆหนอนกินใบตั๊กแตนเต่าทองปุ๋ยอนินทรีย์เป็นต้นนี้นะครับ จากนั้นให้นักเรียนลอง นำข้อความที่กำหนดให้ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้มามาตอบห้าข้อ ใบงานชิ้นที่หนึ่งนี่ห้าข้อนะครับ เป็นการ ประหยัดประหยัดเวลานักเรียนก็ตั้งใจฟังแล้วก็ตอบไปพร้อมกับมาสเตอร์เลย เพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลาใน รายวิชาต่อไปแล้วก็ ประหยัด ประหยัดเวลาเพื่อที่จะไม่กระทบ กระทบรายวิชาอื่นนักเรียนคนใดไม่เข้าใจสามารถที่จะสอบถามในไลน์กลุ่มในไลน์กลุ่มได้ หรือทบทวน ในคลิป YouTube หรือดูในหนังสือแบบเรียนเพิ่มเติมในหน้า ห้าสิบห้า ถึงหน้า ห้าสิบหก นะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์จะถ่ายส่งไปให้ในไลน์กลุ่มอีกรอบหนึ่ง สำหรับข้อที่หนึ่งปุ๋ยที่ใช้ในการใส่โดยทั่วไปมีสองประเภทก็ คือปุ๋ยอะไรครับก็จะเป็นปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์ใช่ไหมครับ ปุ๋ยอินทรีย์และ และปุ๋ยอะ และปุ๋ยอนินทรีย์นะครับ เรามาดู อันนี้ตัวอย่างข้อที่หนึ่ง ตอบเฉลยเลยนะครับ เฉลยเลย ถ้าไอข้อที่สองปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์ก็คือ ปุ๋ยที่ได้จากสิ่งมีชีวิตหมายความว่า ไม่ว่าจะเป็นมูล มูลของวัว ของสุกรหรือว่าของหมูหมูนะครับ ของไส้เดือน มูล จากซากสิ่งที่มีชีวิตเรียกว่าปุ๋ยอินทรีย์ นี่นะครับ แล้วก็ตอบตามข้อความนี้มาตอบให้เลย แบบนี้นะครับ โอเคสำหรับปุ๋ยอนินทรีย์ปุ๋ยอนินทรีย์ก็หมายความว่าปุ๋ยที่ได้จากการสังเคราะห์ทางเคมี นี่นะครับ ข้อที่สาม ข้อที่สี่วัชพืช วัชพืชนี่หมายความว่าเป็นพืชที่เราไม่ต้องการที่จะให้เกิด ในเกิดในแปลงผัก ในสิ่งที่เราปลูก ก็คือพวก ปุ๋ยวัชพืชก็คือพวกพืชนี่แหละครับ พวกหญ้าพวกอะไรหรือว่าพวก แมลง ต่างๆพวกนี้ ที่เราไม่ต้องการให้มันเกิดในแปลงผักของเรา สำหรับ ข้อที่ห้าแมลงที่เป็นศัตรูพืช อ่าก็ ก็คือพวก หนอนหนอนกินใบ ตั๊กแตนเต่าทองพวกนี้นะครับ เรียกว่าแมลงที่เป็นศัตรูพืช เพี้ย เพี้ยเพี้ย สายสารเพี้ย เพี้ยคือที่ใส่เนื้อวัวอันนี้เพี้ย เพี้ยหรือว่าสิ่งที่มีชีวิตมันเกาะอยู่ใต้ใบพืชใบผักพวกนี้นะครับ เป็นศัตรูพืชศัตรูผักของเรา โอเค ห้าข้อนักเรียนก็ลองฝึกทำนะครับสำหรับใบงานในชิ้นที่หนึ่งเรื่องการใช้ปุ๋ย ใช้ปุ๋ยแล้วก็ ให้เหมาะสมกับ พืชผักของเรา โอเคนะครับสำหรับวันนี้ มาสเตอร์ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก็ขอให้นักเรียนที่อยู่ทางบ้านตั้งใจทำใบงาน ก็คงทำมันเล็กๆละน้อย หยุดคลิปฟังแล้วก็ทำต่อไปพร้อม ขยันหมั่นเพียรอยู่ที่บ้านของเรานะครับ จะเป็นเป็นเด็กว่านอนสอนง่ายนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ